สวัสดีครับประเสริฐครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับอ่า ทุกช่องนะ
มาเจอกันเอาโค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะ
อืมคนมีโชคผ้าเสี้ยนหน่อยมาเอาปลาขอนนั่น
โอ้ยจะมันขอนคักงวด
เออ เอากันแขนขออนุญาตเซ็ตเหงื่อจักหน่อยก่อนโอ้โอ้
แคนแคนโลดงวดนี้
แม่นไหลคักซะเหงื่อนี่ก็ได้ โอ้
มันฮ้อน
โอ้ย
แต่งตัวบ่สุภาพได้ เอฟ ซี พี่น้องเลย หวดมันฮ้อนอีหลี
<laughs> ผมว่าอยู่ประเสริฐบ่ได้เฮ็ดงานบ่มื้อนี้ซั่นดอกคือแต่งตัวคือสิอยู่บ้านหมดมื้อแท้ซั่นนี่ครับ
มันมีธุระเทิงพี่น้องทางไกลเพิ่นโทรมาเพิ่นสิไปดูดอกดูดวง
อือ ครับ
ก็เลยเออถามเพิ่นก่อนพอดีคนมีโชคโทรมาก็เออรอก่อน
ครับ
อ่าแนวทางงวดนี้ก็ ถามว่ามีความมั่นใจบ่ก็บ่เถือก็มีความมั่นใจอยู่สำหรับตัวเสี้ยนวิ่งเสี้ยนรูดบ่เคยหลุดดอกหลุดยาก
ครับผม
อืมเจ้าตัว
งวดหนึ่งสวยงวดหนึ่งสวยเนาะสิบแปด
งวดเมื่องวดงวดเมื่อกี้นี่สวย หลักเจ็ดบ่เสือจับเบิดบ่จับสิบเจ็ดตัวเดียวออกที่สิบเจ็ดซ้ำ หลักหกก็จับเบิดศูนย์หกเก้าหกแต่หนึ่งหกบ่จับ
อืม
มันต้องเป็น ออกป้องขาด
เอากะ สามสามหรือสี่งวดพอที่มันติดมา
อ่าติดมาสามงวดติดๆละ
ข่าวเข้ามาสามงวดติดเนาะตั้งแต่สองหก
อ่า อ่า อ่าตอนนี้สองหกสองหกนี่เข่าบน
แปดหนึ่ง
อ่าแล้วก็มาติดบนล่างสองงวด
ครับ
แล้วก็งวดเมื่อกี้นี่ให้ถือว่าหลุดซะนะ
ครับรุดครับ
อ่าถือว่าหลุด
แมน
อ่าถือว่าจะใกล้เคียงก็ถือว่าหลุดไป
ครับ
อ่า
จับคู่บ่ถือ
จับคู่จับคู่ถือพวกแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาตัดออก
เราตัดออก
เออตัดออก
ตัดตัวบ่งามออก
เออตัดตัวบ่งามออก ออกซ้ำ
เรียกถือคัก
คน
เออ
เขาเอาแต่คนผู้ให้ว่าไป
เออเออ เอาแนวแนวทางสำหรับงวดวันที่อ่าสิบหก
แข้งลงเลยบ่
เอาแข้งเลยแบบนี้นี่คือ
อ่าสิบหกเดือน
เอา
พฤษภาเนาะเห็นบ่
ครับ สิบหกพฤษภาครับ
หกเจ็ดอ่า
เดี๋ยวให้เบิ้งสุดเต็มก่อนนะครับเดี๋ยวคนพิโลกสิตัดออกมาให้เหลือแขนๆให้
อ่าเออ เออเออ อ่าเบอร์ชุดเต็ม
นะครับเบิ้งสุดเต็มก่อน เอาครับพอเสิร์ชว่าไปเลยพ่อ
อ่าสำหรับงวดนี้ก็วิ่งเด่นสี่รองห้ากันแปด ตัววิ่งรูดกับสองกับห้าอย่าลืมนะว่าเลขประเสริฐวิ่งรูดหลุดยากตามสโลแกนวิ่งรูดหลุดยาก
วิ่งลูดหลุดยาก
แทบที่บ่มีมือรุดได้ล่ะตัววิ่งรูดเนี่ย แต่ว่าตัวจับคู่นี่มีรุดมั่งอ่าเป็นบางโอกาส
ครับ จับคู่
อ่าสำหรับชุดเต็มกะ มันก็จะมีอยู่ชุดละอ่าสิบหางแต่พอเสือตัดไว้ชุดละสี่หางแต่ว่าสำหรับมือนี้อ่าให้ทางช่องเน้นไปเฉพาะตัวที่พอเสือวงกลมให้ สายบนก็มีสี่ห้า ศูนย์ห้าหนึ่งห้าแล้วก็แปดศูนย์ <coughs> สลับสายบน
ครับ เน้นไว้สีหางบ่พ่อเออเด่นเด่นเด่นไว้สีหางเนาะ
แมนแมน แมนแมน
เอาตัวเด่นซะสีหาง
อ่าสี่หางเพราะว่ามันโค้งท้ายแล้ว
ครับ เดี๋ยวเด้อบาทนี้นอกจากนั้นมันสีมี
อืม
อ๋อตัวเลขเด่นรองกันนี่มันมีสี่ห้าแปดเนาะ
แมนแมน
ติด สี่ ก็จะมีสี่ สี่ ห้า สี่ สาม สี่
แมน
ติดห้าก็จะมีศูนย์ ห้า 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 หนึ่ง ห้า ห้า หก นะครับ มีหาซีนำ
เอาจังสี่นะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักถ้ามักซี่พ่อเสือพ่อเสือแนะนำให้เรียนเรียนเรียนหาซี่ครับครับซี่สามซี่เนี่ยละเด็ก
โอ้หา
ถ้ามักซี่นะ
หาซีคือเลขออกยากเด้อพ่อ
นะหาซี่ออกยากก็เอาเอาตัวนี้ล่ะสามซี่เนี่ยล่ะ ตัวซี่ซี่มันบ่น่าจะเบิ้ลหรอก แต่ว่าก็เฮ็ดไว้แต่ว่าน่าจะเบิ้ล
เลขวันนี้บ่เบิ่นดอกเนาะพ่อเนาะ
อ่าคือว่าบ่น่าจะเบิ้ล
ครับ
แต่ว่าบัดนี้ที่นี่พอเสือกันไว้กับมันกันดอกคือตัวพอเสือพอเสือเนี่ยแต่แต่แต่คลิปแรกอ่า
ครับ
คือคือศูนย์ห้าหนึ่งห้าแล้วก็แปดศูนย์
ครับ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเป็นไปได้สูงก็คือตัวตัวศูนย์ห้านี่พอเสือมัก สายล่างนี่พอเสือมักสามเจ็ด สายล่างมักสามเจ็ด
ครับ
อ่ามีห้าสองสามเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้า บัดนี้เอ่อตัวเจ็ดเจ็ดนี่ เอากันไว้เพราะว่าเลขน้องใบตองเลขน้องนายขี้หน่อยเพิ่นปล่อยทั้งหมดที่แล้วเพิ่นว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดว่ามันออกสิบเจ็ดพอเทียบมันย้อนหลังมาออกอีกก็ได้กันไว้
อ๋อ หลานน้อยมันหลานน้อยเคยบอกเขาเคยบอกถูกเนาะ
อืม แม่นหลายงวดแล้วเด้
งวดหนึ่งเพิ่นบอกเจ็ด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 บ่แม่นหมดบ่แม่นมดกัดเพิ่นว่าเจ็บเจ็บบ่พ่อมดกัดเจ็บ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 บ่ว่าจั่งซั้นบ่
แม่นมันบอกเจ็ดเจ็ดเออ แม่น เออ
<laughs>
เขากับพากตีแต่ว่าก็มีคนถือน้ำน้ำเล่าหลายอยู่
ครับ
อ่าเลขตัวนี้มีคนถือน้ำเล่าหลายอยู่ เด็กสลับหนึ่งเจ็ดพอเด็กหน่อยมันเป็นหนึ่งแต่พอผู้ปูเนี่ยมั่นใจว่ามันบอกคำเดียวนะบอกเจ็ดเจ็ดก็ได้
ครับ
นำเจ็ดเจ็ดไปเลยล่ะ
ก็เลยเอาแต่เจ็ดเจ็ดว่าติจับแต่เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสองอ่า
อ่า แม่นแต่ว่าแต่ว่างวดนี้เป็นยังพอสือคือจัง คือจังมาเน้นให้ ตัวสามเจ็ดมันคือบ่มีอยู่ในเดือนร่องกัน
ครับ
เพราะว่าหน้าชี้หน่อยเพิ่นเขียนใส่ใส่แขนเพิ่น
อ๋อ
งวดนี้เพิ่นงวดนี้เพิ่นบ่เว้า
ครับ
เพิ่นเขียนใส่แขนเพิ่นเลย
เลขสามเจ็ดเนี่ย
แม่น
เอ้า เพิ่นเขียนตัวเลขเป็นแล้วบ่พ่อ
บ่เป็น แต่เพิ่นเขียนเลขตัวนี้
โอ้ แต่ว่าเพิ่นเอาปากกามาขีดขีดเขียนเขียนมันหังเป็นตัวเลข
แม่น แม่นเพิ่นเขียนเพิ่นเขียนใส่แขนนี่เขียนใส่แขนนี่สามเจ็ด
ปุ้ย ครับ
แต่ว่าเขียนใส่พระตีนนี่เลขสี่งามงาม
แน่
เนี่ย
โอ้สี่ห้านั่นบ่พ่อ ที่พ่อวงไว้หั่นบ่
บ่บ่อันนี้อันนี้อันนี้บ่เกี่ยวอันนี้คือเลขอันนี้คือเลขสูตรพ่อเสริฐแต่ว่าตัวที่ตัวที่นั่งเขียนนี่นั่งเขียนใส่ใส่แขนนี่
อ๋อบ่เกี่ยวบ่ ครับ
สามเจ็ดแต่ว่าจุดพระตีนเนี่ยเรียกตีนนี่ปูเบิ่งนี่เป็นเลขสี่
แน่คันอยู่แขนนี่สิเป็นบนกันอยู่ตีนสิเป็นล่างนี่พ่อตะเก่า
สี่ ยังว่านี่แหละก็บ่รู้จักแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเขียนอยู่คนละหม่อง เขียนอยู่คนละหม่อง
เพราะว่า มาเขียนใส่เขียนใส่ตีนสี่ห้า
อ่าเพราะว่าเลขพ่อเสือก็เด่นสี่อยู่แต่ว่าเลขนางมาสี่พ่อเสือถึงมั่นใจว่าถ้าถ้ามักสี่ก็คือเอาตัวนี้ไปนำตัวสามสี่นี่
สามสี่บ่พ่อ
อ่าตัวสามสี่ไปนำ
มาสามสี่นี่
เออ
มันคือขี้ร้ายหายสี่ห้าสี่ยังออกเป็นเลขออกยากอยู่ดิ
เออ ไงก็จะว่าเนี่ยมันก็ตัวชี้ได้เมื่อกี้ก็สิบเจ็ดกับตัวชี้ได้น่ะมันออก
บุ้ยเลข
เอาบาดนี้ให้ถามนำแหน่
เลขสิบเจ็ดงามอยู่ดิ
เลขแปดศูนย์ไหมกลับได้บ่อั่นพ่อ
เลขแปดศูนย์ อ่าเลขพ่อเสือส่วนมากเราขับมันมามันก็มาตรงๆเด้
บ่มันบ่กลับเป็นแคนบ่
กลับอยู่แต่ว่าหน่อยนักที่กลับเลขพ่อเสือกันมามาตรงๆเพราะพ่อเสือเน้นคือว่าเน้นหลักหน่วย
อืม
ทุกแนวทางเลยพ่อเสือจะเน้นหลักหน่วยให้คือจังห้าหน่วยนี่ว่ามันจับไว้พุ่นละแต่ละมือ
ครับ
มันมาตามหลักหน่วย
เอาเอาเอาจังซี่ซะอย่าอย่าประมาทเถอะ
เออประมาณครับบ่ที่
นะครับ แมน
เออ
เพราะว่าอะไรก็เป็นไปได้จังงวดนั่นหนึ่งแปดนี่ออกแปดหนึ่งเด้เนาะพอเนาะ
แม่น ก็แม่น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  พอเสือฟันท่องสิบแปดออกแปดหนึ่งมันน่ะเออ
ครับ เอา
นั่นแหละ
บาทนี่เลขล่างนี่คือมีตัวเด่นคือมีสามเจ็ดมีห้าสอง
อ่าสามเจ็ดห้าสอง
สองสอง
สองสอง
แล้วก็ห้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้า
แม่น
นะครับแต่ว่าเจ็ดเจ็ดเป็นตัวกันเป็นตัวระวังไว้เออ
เป็นเป็นเป็นเลขของนายขี้น้อยเพิ่นเพิ่นไว้กันไว้
ครับ โอ้พูดถึงหกสองกะงามเจ็ดสองกะงาม สี่สอง
นี่แหละตัวพ่อเสือบ่มักกันล่ะลังเทียกันมันจะออกตัวพ่อเสือบ่มักนั่นล่ะ
เลขล่าง
ถ้าพ่อเสือพ่อเสือมักหาสองนี่เลขเจ้าของน่ะ
ครับ
มักหาสอง
นั่นป่ะครับ
สายล่างแต่ว่าบัดนี้เลขนายขี้น้อยมาพานี่ก็เลยเอาบ่บ่บ่ประมาทเพราะว่าเด็กเด็กน้อยมันก็
ครับ
มันเขาบ่รู้เลขเรียงเลขเนาะ
แมนแมนเขายังบริสุทธิ์นะนะ
เออเขาบริสุทธิ์เขาบ่รู้เรียงเลข
ครับ เด็กน้อย เพราะฉะนั้นนี่ใครว่าคันเด็กน้อยบอกเลขนี่ เฝ้าไปหาซื้อรถ
แม่คืองวดที่แล้วงวดที่แรกนางก็บอกบอกแต่คำเดียวแต่เลขเจ็ดเนาะนางงวดที่แล้วนะ
ครับ นะครับคือซื้อไปก่อน
แม่น
สีออกหรือบอกอีกอย่างหนึ่ง
แม่น
ค่าเด็กน้อยบอกนี่ เพราะปกติเด็กน้อยเด็กบริสุทธิ์ผุดผ่อง
ว่าก็ มัน มัน มันก็มีมีหลักฐานอยู่อยู่เขาถ่ายไว้แม่มันถ่ายไว้อยู่ไสบุ
นะครับ
เป็นเลขของไอ้ แกเขียนใส่แขนแก
ครับ
เลขเอาคนน้อยเขียนเอาเป็นคือเขียนงามเลยซั่นเด้
เอาวันนี้เลขสามตัวพ่อเสริฐเด่นไว้อยู่สี่หางมีหนึ่งห้าหกศูนย์ห้าสี่เก้าห้าศูนย์แล้วก็ศูนย์สามเจ็ด
แม่น
นะครับแต่ว่าพ่อเสริฐว่าสามเจ็ดนี่ย่านมันมาทั้งลางอยู่แต่ว่าขันมาบนนี้มันสิเป็นศูนย์สามเจ็ด
แม่น
หรืออาจจะเป็นเจ็ดศูนย์สามหรือยังประมาณนี้
เออประมาณนั้น
นะครับ แต่ว่าสามเจ็ดนี่คิดว่าทามาน่าจะมาลางนะครับ
ก็ให้สังเกตเบิ่งเราเลขที่พ่อเสือจับเลขสามตัวให้มันสิเกี่ยวกับหาเด้เกี่ยวกับหาเบิด
ให้มางวดนี้หาแห้ง
หาแห้ง
ถูกป่ะพ่อ
แม่น
ห้ามาแรง
หาแห้ง
พ่อเสริฐ ฟังเว้านี่มักหามันบ่ครับงวดนี้
มักหา มักหางวดนี้มักหา
<laughs>
คิดว่าคือว่าคิดว่าสายบนมาหาสายล่างมาสามที่เราเอาไปฟันธงงานรถ
สายบนมาหาสายหลังมาสาม
เออ แม่น บนมาหาล่างมาสามที่รถ
แต่ว่าสามเนี่ยมีสามเจ็ดตัวเดียว
อืม
ห้าหนึ่ง
ล่าง
นี่ดิ หาหนึ่งกับหาศูนย์นี่
อืม
งาม
ผมว่า
คนมีโชคมากไปทางนั้นบ่อืม
แมนครับ
หาซี่
มักไว้ทั้งนั้นครับ
อืมอืมอืม
หาซี่อยากเบาอยู่เนาะมัน
แมนแมนหาซี่เบาหาซี่เบาหาหกกับเบาหาห้ากะ หาหานี่คือเบิ้ล
หาหาคือเบิ้ล
ครับ
แต่เบิ้ลมันก็ออกยากเลยล่ะเนาะ
แมนนี่ครับ
เบิ้ลบ่ออกยากเด้
เบิ้ลหาหานี่
มันจะนำห้อยเล่าบ่
ปั๊บแต่ผมจำได้ผมไม่เคยเห็นมันออกจากเทือได้นอกจากเล่าเลขเบิ้ลหาหาผมเคยเห็นออกจากเทือ
แม่น
ศูนย์ศูนย์ก็เห็นแล้ว
เออ
แต่ว่าหาหานี่เท่าที่จำได้ผมไม่เคยเห็นมันออกเลย
ออก
ฮะ
แต่ว่าโดนๆออกออกหาหาแม่
แม่นป่ะครับ โดนโดนที
แม่น
เอาเอาสิรถให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งรถทุกตัวรถเพิ่นมักตัวใดก็เพิ่น
ครับ
จัดรถ เพราะเลขพอเสิร์ตมันมีมันมีข้อมูลอยู่ว่าเลขน้อยนักที่ว่ามันมันจะไปไกลมันสิอยู่รอๆนี่แล้วจะมาตรงเป๊ะก็ได้
ครับ เอาอันนั้นคือชุดเต็มเนาะ
แมน
บาทนี้มาบาทมาดูชุด
ชุดย่อบ่บัดนี้
ย่อบาทนี้นี่ครับ
เออ
เอาออกนะสนับ
ชุดย่อครับเด้อ บาทนี้มาเบิ่งชุดย่อ
ตัดแล้วเรียบร้อย
ตัดแล้วเรียบร้อยเอาเหลือตะคัดไว้แต่ตัวเด่นนะครับชุดนี้คือเหลือเฉพาะตัวเด่น นี่คือตัวที่พ่อเสริฐเด่นให้ นะครับ คัดออกมาแล้วเรียบร้อยอยู่ในนี่ล่ะประมาณนั้นบ่พอ <laughs>
แม่ประมาณน่ะเอาใส่แต่ตัววิ่งรูดคนมีโชคคือบ่เขียนให้เพิ่น
ฮะวิ่งรูดบ่พ่อ
ตัว เออตัววิ่งรูดตัวสำคัญน่ะ
บ่วิ่งรูดสองกับห้าบ่ครับ
สองกับห้า
แม่น ตัววิ่งรูดน่ะตัวมันสำคัญกว่าหมู่น่ะ
แม่นบ่เอา
อย่าบางวดที่แล้วน่ะ คนมีโชคขอตัวเดียวจะได้ออกทุกตัวเทียได้ล่ะ
<laughs> วิ่งรูด
สองกับห้า
สองกับห้า
อืมนั่น
คันสิว่าก็สิว่าเด่นห้าพุ่นละเนาะ
เออแม่น
เด่นห้า
บางทีมันอาจจะกอดข้อกันน่ะสองกับห้านั่นน่ะ
อืม ร่องมันสิกอดข้อกันบ่พ่อ
เออแม่น ชุดเด่นรองกันนี่มันบ่ส่วนมากมันสิบ่ใคร บ่บ่ใครเตรียมที่ดอกนอกมันแต่งวดศูนย์หนึ่งเก้ามันค่อยเตรียม
ครับ
ไอ้มันมันมันบ่มานำกันดอก เพราะถือว่ามันจะแยกกันไปอยู่เลข
อย่าประมาทเด้อนี่พ่อหากับแปดนี่
อ่ะก็แล้วแต่แต่แต่ว่าเลขพอเสือเด่นรองกันเนี่ย
ครับ
มันมันเคยมานำกันอยู่แต่ว่าพอเสือบ่มักใส่กันบางวันนี่ไหม
ครับงวดนี้บ่มักว่ามันสิบ่คิดว่ามันจะมานำกันบ่พ่อ
มันมักใส่กันไหม บ่บ่คิดว่ามันจะมานำกันคือว่าแยกแปดจะแยกไปต่างหากห้าจะแยกไปต่างหากสินะ
สี่ก็สิไปต่างหาก
บ่สี่สี่ขันมามากับห้า
อ๋อ
แปดแปดแปดนี่แปดมากับศูนย์
ครับ
แปดนี่ขันแปดมามากับศูนย์แปดมากับห้าจังซี่นะ
อ๋อแสดงว่างวดนี้เลขสามตัวนี้มันบ่มันบ่ค่อยถือกันปานใดเนาะพ่อเนาะ
แม่นมันพอพอเสือยังบ่มักเลย
<laughs>
ยังบ่มักเลยพอเสือมีความมั่นใจว่าเนี่ยตัววิ่งรูดเนี่ยบางอาทิตย์จะอาจจะกอดข้อกันมาหรือว่าถ้าจะมาเบิ้ลเนี่ยห้าห้าตัดออกไปเอาสองสองมาซะ
ครับ เบิ้ลบ่พ่ออืมอุ้ย
แม่นอาจจะมาเบิ้ล
ผมสิไปหาลอตเตอรี่ไว้จักใบอยู่สองสองนี่
เนี่ยว่าคันคันคันจะมาเบิ้ลนี่
วันเกิดเจ้าของนี่นี่สองสอง
เอาสองสองไปซะ
ครับ
อืมเอาสองสองไป
เลขวันเกิดนี่สิไปหาไว้ถ้าเสี่ยงดวงอยู่แต่ว่าอาจารย์ใครว่าบ่ต้องซื้อดอกมันบ่ออกว่าซั่น <laughs>
<laughs>
จะค่ายังค่อยเสียบอก
ผม ผมบอกว่าผมจะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้จักใบอยู่เลขวันเกิดเจ้าของสองสองเนี่ยเพราะว่าเดือนพฤษภาหน้ามันเป็นเดือนวันเดือนเกิดเจ้าของอะนะ
เออเออ เออ เออถ้าคัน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 เกิดเดือนนี้ คนที่จะมีโชคก็คือเดือนเดือนเกิด
เห็นบ่ครับ
คนที่จะมีเคราะห์ก็คือเดือนเกิด
เนี่ย
อีนี้นี่เรื่องจริง
<laughs> คือวางสัตว์
นี่พ่อเสริฐบอกเลยว่าคนที่จะมีโชคใหญ่ก็คือวันเกิด หลังวันเกิดหนึ่งเดือนก่อนวันเกิดหนึ่งเดือนจะมีโชคแล้วก็จะมีเคราะห์
เอา
แต่คนที่จะตายก็คือตายในวันเกิด
วาย
ว้าย
นี่เรื่องจริง นี่เรื่องจริง
สำหรับคนเกิดเดือนพฤษภาคมบ่พ่อคือจังได
บ่ทุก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 เดือนทุกอย่างกระซัง
โอ้ทุกทุกคนทุกคนอ๋อ
ทุกคนทุกคน คนที่จะมีโชคใหญ่ก็คือก่อนที่จะถึงวันเกิดหรือว่าจะเป็นวันเกิด
ก่อนและหลังวันเกิด
แมน
ก่อนสิมีโชค
หนึ่งเดือน
อ่าจะมีโชคใหญ่
เนี่ย
คือก่อนวันเกิดหลังวันเกิดแต่ว่าจะจะมีเคราะห์ใหญ่นี่ก็คือ ในวันเกิดนั่นแหละ จะมีเคราะห์ใหญ่
อืม
ถ้าผ่านไปแล้วก็คือแล้ว
เออผ่านไปก็คือแล้ว เป็นจังซั่น
มีเคราะห์ใหญ่นี่สงสัยสิ
ตามเขาแต่ที่ตามข่าวมาติดตามข่าวต่างๆน่ะมันจะเป็นจังซั่นเบิดเออ
สลอง สลองวันเกิดเมาหลายเมียควันทุบหัวว่าหอคอใหญ่
<laughs> เป็นไปได้แล้วบ่เนี่ยแล้วทุกคนมีโชคอาจจะถึงสิบสองล้านว่างเด้มันสิแน่นอนบ่
เออ เอาบานนี้พ่อ ฟันไหนนะครับ
ถามมาฟันไหนแน่บ่
โค้งสุดท้ายแล้วที่พ่อฟันเลย
เอาฟันคันพงไทยพ่อเสือพ่อเสือเว้าแบบแบบผ้าหมากก็เลยพ่อเสืออ่าบนเนี่ยพ่อเสือไหมาที่ห้าศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ห้าเอ่อ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์เราไปอ่า
อ่าศูนย์ห้าศูนย์
อ้าวนี่คือตัวฟันครับ
อ่า ล่างพ่อเสือให้สามเจ็ดแล้วก็เอาสามสี่ไปนำตัวหนึ่ง
สามสี่สาม
สามสี่ผมไม่ได้จด
อ่าบ่ได้โจกกับสร้างความจะได้ชุดใหญ่มันมีอยู่แล้ว
อ๋อ
พอพ่อเสือก็บอกอยู่บ่บ่
สามสี่น้ำตัวหนึ่งเด้อครับเอา
มัดอ่า อ่าเพราะว่าคนคนมีโชคว่าหาซีมาอย่างเด้
เอาสั่นสามสี่น้ำตัวหนึ่งเนาะ
เออ
เขียนไว้
แมน นั่นแหละ
เออตัวแดงครึ่งครึ่ง
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
แดงเพียงเครื่องโดดมันจะเป็นยังไงบัด
นั่นแหละ เอาตามนั่นแหละ เอาตามที่พ่อเสือฟันให้นั่นแหละ
นี่คือตัวฟันเนาะพ่อ
แมนแต่คนมีโชคมาซองกระจัดไปมันบ่แน่นอนหรอกอาจจะอาจจะออกเลขท้ายสามตัวก็ได้
ครับ เนี่ยสาม แสดงว่าสามตัวนี้ตัวนี้บ่พ่อเพราะว่ามัน
แมน
ตัวนี้บ่ครับ
แมนคือพ่อเสือย่งอยู่กับเลขเด็กที่บ่เนี่ย
ครับอืม
เก้าห้าศูนย์
เห็นว่าพ่อเสือจับไปอยู่ เก้าห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์เป็นไปได้นะเลขนะ
นี่
นั่นแหละ
แต่ว่าแต่ว่าอย่าประมาทเลขตัวนี้ หกหนึ่งห้า
เอออันนั้นแล้วแต่
หกห้าหนึ่ง
เพราะว่าพ่อเสือก็เอา
อย่าประมาท
พ่อเสือก็สอนสี่ให้แต่ที่แรกแล้วแต่ว่าพ่อเสือบ่มักคือ
ครับ นะครับแต่แต่ว่าในซีตัวนี้ก็คือชุดเด่นนั่นแหละเป็นตัวเด่นที่คัดออกมาแล้วก็มาฟันอีกเทื่อนึง
แมนแมน แมนแมน แมนแมน
นะครับตอนแรกสร้อยสะกอนสร้อยสะกอน
เออเออเออ
บัดนี้คือฝักแล้วเรียบร้อย
อืม
พร้อมที่จะพร้อมที่จะ
ถ้าถ้าถ้าพี่น้องสายวิ่งสายรูดกับรูดสองกับห้านั่นแหละ อืมสายวิ่งสายรูด
สองกับห้า
อืม
ครับ สองกับหาแต่ว่าพอเสิร์ตเด่นหาที่สุด
แมน
หนักไปที่ห้าเนาะ
นะครับ
มักที่ห้า
ครับ เน้นหนักๆไปที่ห้าสำหรับงวดนี้เอาบาทนี้ชัดเจนมากๆนะครับ โอ้ หลังจากสามงวดติดแล้วก็มาหลุดหนึ่งงวดนะพอเนาะ
อืม รุดรุดหรือว่าไม่รุดยันตัวเลขหรอกรุดยันความประมาทของพ่อเสือน่ะ
ครับจับมาถือ
เพราะว่าจับจับเบ้าตัวเบ้าเอาตัวเดียวกันนะเพราะงั้นเบ้าตัวสิบเจ็ดตัวเดียวนะอื่นเอาเบิด
ครับ แปลกคือกันเนาะเวลาจับมาแล้วตัวใดเฮาบ่จับมานี่
แม่น
มักสิแค่แลดมาโลด
นี่แหละนี่แหละ เอฟ ซี พ่อเสือที่ที่ที่ตามพ่อเสือมา
ครับ
ถามพ่อเสือว่าพ่อเสือตัดตัวไหนออก เป็นประจำตัดตัวไหนออกตัวนั้นอี
<laughs> ผมผมเห็นหลายๆงวดที่เลขว่าเขาอ่ะ
เออ
ลักนะมาถือแต่ว่ามันไปบ่ไอ้มันไปออกตัวที่พ่อเสือตัดออก
เนี่ยตัวที่พ่อมักหั่นแหละแล้ว
ครับ
เอฟ ซี พ่อเสือก็พ่อเสือตัดตัดตัวไหนออกไปทั่วมาถามหมด
ครับ
ตัดตัวไหนออก
ตัดตัวไหนออกสิเขาเจ้าสิจับตัวนั้น
เออ ตัดตัวไหนออกตัวนั้นเลย
อ๋อ <laughs> เอาจังไดกะ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วก็ล่อรุ่นอย่างเดียวบานนี้ครับสำหรับแนวทางประเสริฐ
แม่รอรุ่นอย่างเดียวพอมัน ก็คงท้ายแล้ว
ครับ อ่ะมื้อนี้ก็รบกวนพ่อซ้ำนี่แหละครับบานนี้พ่อครับขอบคุณพ่อหลายครับผม
ครับผม ครับผมครับ
ค่ะ